อาหารมื้อค่ำวันนี้ครับ ที่ครัวมัญจา กาฬสินธุ์ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ครับ 999 6 รายการ ครัวมัญจา กาฬสินธุ์ สถานที่ตั้งของครัวมัญจา กาฬสินธุ์ก็อยู่ซอยนี้นะครับ ซอยมัสยิด ก่อนถึงมัสยิดประมาณ 50 เมตร นี่ครับ มุมสบายๆ ตอนเย็นๆ แดดร่มลมตก ครัวมัญจา เข้ามาชมข้างในกัน ข้างในเป็นห้องแอร์ครับ ชอบห้องแอร์ก็เข้ามาข้างในนี้ครับ โอ้โห เจ้าของร้านมาพอดี ห้องน้ำเดินไปด้านหลังครับ โอ้ ค่ำๆ ก็บรรยากาศดีเลยครับ ประดับไฟสวยงาม ก็เหมาะสำหรับที่จะมานั่งทานอาหารนะครับ โอ้ บรรยากาศดีจังเลยมุมนี้ มาก่อนเลยนะครับ ข้าวผัดกุ้งจานใหญ่ โชว์หน่อยครับ เมนูที่ 2 ชื่อว่าอะไรนะลูก
สปาเกตตี้ครับ
มาอีกแล้วหนึ่งเมนูครับ หมูผัดฉ่าครับ หน้าตาดีมาก ให้น้องโฆษณาร้านจักหน่อยนะ ว่าร้านเฮานี่เปิดมาจักปีละ
ก็เปิดมาได้เกือบ 2 ปีแล้วค่ะ
ครับ อาหารเป็นประเภทใดครับ
อาหารเป็นอาหารไทยสไตล์อิตาเลียนค่ะ
อ๋อ
แล้วก็มีอาหารยุโรป มีพิซซ่าค่ะ
ครับ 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 เมนูสุดท้ายกุ้งซอสมะขาม มาครบทุกเมนูแล้วนะครับ ทุกเมนูวันนี้ครับ อร่อย เกลี้ยงทุกเมนูเลย <laughs> อร่อยจริง อร่อยจริง ทอผู้เฒ่าการันตี ท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวที่มาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แวะเข้ามาครัวมัญจา กาฬสินธุ์ อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ บรรยากาศดี อาหารอร่อย ยกนิ้วให้เลย พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ